ประธานศาลปกครองสูงสุด นะบอกว่า ให้มาบอกองค์คณะ นะซึ่งมี5คนเนี่ยว่าเรื่องนี้ นะ เมื่อประชุมมีมติไปแล้วนะ ให้ล้มใช้คำว่าล้ม แล้วให้ ประชุมใหม่ไปเลย นะ ยังไงก็เอาเข้าองค์คณะใหญ่อยู่ดี นะผมต้องถามว่า คุณทำคุณรู้แก่อำนาจได้ไง ผมต้องกราบเรียนขอโทษตุลาการหลายท่านนะผมเชื่อว่าตุลาการหลายท่านเนี่ย นะรู้สึกได้เลยกับเรื่องนี้และผมต้องกราบเรียนขอโทษตุลาการศาลปกครองหลายท่านที่ผมต้องออกมาพูดแบบนี้ เพราะมันไม่ไหวจริงๆนะครับกระทำกับผมอย่างอยุติธรรม นี่ขนาดผมยังโดนขนาดนี้ ชาวบ้านชาวช่องตำรวจข้าราชการตัวอื่นนะไม่ตายเลยให้ คือหน่วยงานยุติธรรมสูงสุด กลับไม่ให้ความยุติธรรมเอง วันนี้ไม่ได้คิดอยากกลับเป็นตำรวจแล้วนะครับนะแต่ว่า ผม สงสัยมากเลยว่า วันนี้นะ ศาลปกครองสูงสุดนะประธานศาลปกครองสูงสุดยังทำแบบนี้นะแล้วประชาชนเอกชนข้าราชการทั้งแผ่นดินเนี่ยจะไปหาที่พึ่งตรงไหน ถ้าผมมีประเด็นกับท่านก็คือประเด็นเดียวคือที่ผมคิดของผมเองก็คือเรื่องการฝากตำรวจ โดยมีพยานคือตุลาการศาลปกครองที่เป็นอดีตตำรวจแล้วลาออกไปแล้ว เมื่อเช้าผมก็โทรถามท่านอยู่เลยว่าเอ๊ะท่าน ชื่ออะไรนะที่ท่านฝากผมมาเนี่ย นะ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับนะเดี๋ยวเขาเสียหายนะครับ ผมต้องเรียนว่า กราบเรียนหลายท่านอย่าหาว่าผมมาแฉนะครับแต่ว่า มันไม่พูดไม่ได้แล้ว ใครโดนแบบนี้มันไม่ไหวอ่ะท่านนะครับ นะหน่วยงานที่ให้ความยุติธรรมกลับไม่ยุติธรรมเสียเอง แล้วอย่าลืมนะครับว่า อันนี้คือศาลปกครองสูงสุด ที่พึ่งสุดท้าย ของผมและของข้าราชการตำรวจ